พูดถึงชุดตรวจ ATK คุณหมอฟ้า มันเหมือนมีข้อมูลใน Facebook ว่าตอนนี้ตรวจอย่างเดียวน่าจะไม่พอ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยก็ต้องตรวจทั้งแบบน้ำลาย แล้วก็แบบแยงจมูกไปเลย อย่างนี้มันโอเคไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ
ก็ถ้าตรวจสองอย่างมันก็เพิ่มโอกาสในการที่จะเจอเชื้อได้มากขึ้นอยู่แล้วค่ะ เป็นตามกลไกการตรวจเลือดปกติเลยเป็นเรื่องปกติเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ
แต่ตรวจอย่างเดียวเนี่ยความไวมันก็เกิน 90% อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเก็บ sample ถูกต้องหรือเปล่า เช่นเก็บน้ำลายเขาก็ไม่ให้ไปบ้วนปากแปรงฟันอะไรก่อนแล้วก็บ้วนเก็บก็ต้องถึงขีดที่เขากำหนดเนาะแล้วค่อยดูดเข้ามาเช็คในหลอดหรือถ้าจะแยงจมูกเนี่ยก็ต้องแยงให้ลึกพอไม่ใช่แบบแปะอยู่ข้างนอกวนๆสองทีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ <laughs> อ่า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 ค่ะ
ไม่ได้แล้วก็เวลาจะแยงจมูกตรวจ sample ทางจมูกอะมันต้องสั่งน้ำมูกก่อนถึงไม่มีน้ำมูกก็ตามเพื่อให้
อืม
sample ที่มันอยู่ในโพรงจมูกนะมันถูกผลักออกมาข้างหน้าแล้วเราค่อยใช้ swab แยงเข้าไปนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่าปุ๊บเราก็จะแยงเลยพอเราไม่สามารถเก็บ sample ที่มันมีคุณภาพได้เนี่ยโอกาสที่จะเจอเชื้อมันก็ลดลง
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราใช้จมูกด้วยน้ำลายด้วยมันก็เลยเพิ่มโอกาสในการที่จะตรวจเจอเชื้อได้ไวขึ้นนะคะ
อ่า ค่ะ
รักคืออะไร